สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่คณิตศาสตร์พื้นฐานชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็อยู่กับคุณครูช่อทิพย์ศรีวิไลค่ะ หรือครูหญิงนั่นเองนะคะ วันนี้ครูหญิงจะพานักเรียนชั้นม.2 ไปเรียนรู้เกี่ยวกับการหาปริมาตรของทรงกระบอกค่ะ เป็นยังไงนั้นไปดูกันเลยค่ะ เราจะมาทบทวนเกี่ยวกับเรื่องของวงกลมก่อนนะคะนักเรียน วงกลมนะคะนักเรียนจะมีส่วนประกอบสำคัญก็คือจุดแดงๆตรงนี้นะคะ เรียกว่าจุดศูนย์กลางค่ะ จะเป็นจุดที่อยู่ตรงกลางของวงกลมนะคะ แล้วก็จะมีเส้นเส้นหนึ่งค่ะ ที่ลากจากขอบด้านหนึ่งของวงกลมนะคะ ผ่านจุดศูนย์กลาง แล้วก็ไปชนกับขอบอีกด้านหนึ่งของวงกลมค่ะ จะถูกเรียกว่าเส้นผ่านศูนย์กลางค่ะ มีอีกเส้นหนึ่งค่ะ แต่ลากจากจุดศูนย์กลางเท่านั้นนะคะ มาที่เส้นขอบนะคะ เรียกว่ารัศมี เราจะพบว่าจริงๆแล้วนะคะ เส้นผ่านศูนย์กลางกับรัศมีเนี่ยเขามีความสัมพันธ์กัน นั่นก็คือเส้นผ่านศูนย์กลางนะคะ จะเป็น2เท่าของรัศมี หรือรัศมีจะเป็นเศษ1/2หรือครึ่งหนึ่งของเส้นผ่านศูนย์กลาง ถ้าเส้นผ่านศูนย์กลางของวงกลมเนี่ยมีความยาวเท่ากับ10เซนติเมตร รัศมีก็จะเป็น5เซนติเมตรค่ะ เช่นเดียวกันค่ะ ถ้ารัศมีของวงกลมเป็น3เซนติเมตร เส้นผ่านศูนย์กลางก็จะเป็น6เซนติเมตรค่ะ ส่วนเส้นอีกเส้นหนึ่งนะคะ ที่เป็นเส้นที่ทำให้เกิดวงกลมก็คือเส้นรอบๆของวงกลมตรงเนี้ยสีแดงนะคะ จะเรียกว่าเส้นรอบวงนั่นเองค่ะ สูตรจำเป็นนะคะที่เราจะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของวงกลมก็คือที่ของรูปวงกลมค่ะนักเรียนจะมีสูตรก็คือ pi r กำลัง2ค่ะ โดยที่ค่า r นะคะ นั่นก็คือสัญลักษณ์ของรัศมีนั่นเองค่ะ แล้วค่า pi นะคะจะมีด้วยกันทั้งหมด2ค่าค่ะ มีค่าประมาณ 22/7 หรือ 3.14 สามารถเลือกใช้ได้ทั้ง2ค่าค่ะ เราจะเข้าสู่ปริมาตรทรงกระบอกกันนะคะนักเรียน ทรงกระบอกนะคะก็จะมีรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะคะ เป็นลักษณะกระบอกนะคะ มีฐาน2ฐาน เป็นรูปวงกลมอยู่ตรงข้ามกันนะคะ อยู่ในลักษณะของการขนานกันนะคะ ตรงนี้นะคะนักเรียนสีฟ้าๆนี้จะเรียกว่าพื้นที่ฐาน ซึ่งเป็นวงกลมเราได้เรียนรู้มาแล้วนะคะ ว่าวงกลมมีส่วนประกอบอะไรบ้างค่ะ ที่สำคัญเลยนะคะก็คือตัว r นั่นก็คือรัศมีนั่นเองค่ะ ความสูงของทรงกระบอกนะคะ นักเรียนจะวัดโดยการที่วัดจากฐานที่1ค่ะ ลงมาตั้งฉากกับฐานที่2 จะได้ความสูงที่ชื่อว่าความสูง h นั่นเองนะคะปริมาตรทรงกระบอกนะคะ แทนด้วยสัญลักษณ์ตัว v นะคะ เท่ากับพื้นที่ฐานคูณสูง เช่นเดียวกับปริมาตรของปริซึมเลยนะคะ เพียงแต่ว่าพื้นที่ฐานของทรงกระบอกเนี่ยค่อนข้างจะเป็นรูปที่แน่นอน นั่นก็คือวงกลมนั่นเอง ดังนั้นพื้นที่ฐานจึงใช้สูตรเป็น pi r กำลัง2ค่ะ แล้วก็เปลี่ยนคำว่าสูงให้กลายเป็น h ก็คือคำว่า height นั่นเองนะคะ สรุปแล้วปริมาตรของทรงกระบอกจะใช้สูตรคือ pi r กำลัง2 h นั่นเองค่ะ โดยที่เรารู้ไปแล้วนะคะว่าค่า pi จะมีด้วยกันทั้งหมด2ค่า นั่นก็คือ 22 ส่วน 7 หรือ 3.14 นักเรียนสามารถเลือกใช้ได้ทั้ง2ค่าค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างโจทย์กันเลยค่ะ จากข้อนี้นะคะเป็นทรงกระบอกตรงนะคะ ก็จะมีตัวเลขมาให้2ตัว ก็คือมี2หน่วยกับ14หน่วยนะคะ เราจะพบว่าตรง2หน่วยเนี่ยมันจะมีสัญลักษณ์ที่เป็นจุดอยู่ตรงกลางตรงนี้นะคะ แล้วก็ เป็นจุดอยู่ตรงกลางตรงนี้นะคะ ลากมาชนกับอีกขอบหนึ่งนะคะ อันนี้คือ2หน่วย ตัวนี้ค่ะเรียกว่ารัศมีนั่นเองนะคะ ส่วน14หน่วยนะคะ ก็คือจะเห็นว่าเป็นเส้นที่ลากจากฐานที่1นะคะ ลงมาตั้งฉากกับฐานที่2ส่วนตรงนี้จะเรียกว่าความสูง h นั่นเองค่ะ ดังนั้นเวลาทำวิธีทำนะคะ solution ค่ะนักเรียนให้เริ่มต้นที่เขียนสูตรก่อนนะคะ นักเรียนจะเขียนเป็นภาษาไทย หรือว่านักเรียนจะใช้สูตรภาษาอังกฤษก็ได้ อันนี้คุณครูทำให้ดูทั้งสองแบบนะคะ ปริมาตรค่ะ เท่ากับพื้นที่ฐานคูณสูงนะคะ ปริมาตรของทรงกระบอกก็จะเท่ากับ pi r กำลัง 2h ค่ะ ในข้อนี้นะคะเราพบว่ารัศมีของเราเนี่ยเป็น2ความสูงของเราเนี่ยเป็น14ค่ะ เราควรใช้ค่าพายของเราเนี่ยเป็น 22 ส่วน 7 หรือ 3.14 ดีคะ ข้อนี้ควรเลือกใช้เป็น 22 ส่วน 7 นะคะ เพราะว่า ความสูงเนี่ยเป็น 14 นะคะ แม่ 7 สามารถตัดทอนได้นะคะ ดังนั้นเราควรเลือกใช้เป็น 22 ส่วน 7 ค่ะ เราก็มาเริ่มทำกันเลย เท่ากับนะคะ ค่าพายครูเลือกใช้เป็น 22 ส่วน 7 ค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะนักเรียน r กำลัง2นั่นก็คือ r คูณกัน2ตัว ซึ่งเราทราบแล้วว่ารัศมีของเราคือ2ก็จะเป็นคูณ2คูณ2นั่นเองค่ะ แล้วก็ตามด้วย h s คือ 14 นะคะ แบบนี้ค่ะ เรามาดูในบรรทัดนี้เลยนะ จะพบว่าเราสามารถที่จะตัดทอนได้นะคะ โดยใช้แม่7ค่ะ 7 1 7 7 2 14 ค่ะ ตอนนี้นักเรียนก็จะเหลือเป็น 22 คูณ 2 คูณ 2 แล้วก็คูณ 2 ค่ะ หาผลลัพธ์เลยนะคะ จะได้เป็น 22 คูณ 2 คูณ 2 คูณ 2 เป็น 8 นะคะ ดังนั้น 22 คูณ 8 8 2 16 ใส่ 6 ทด 1 8 2 16 เป็น 17 ได้ 176 นะคะ โดยที่ปริมาตรนะคะนักเรียน จะมีหน่วยด้วยคำขึ้นต้นคำว่าลูกบาศก์นะคะ หรือรบนั่นเอง รบจุดค่ะ แล้วข้อนี้หน่วยของเขาก็คือหน่วยจึงได้เป็นลูกบาศก์หน่วยนั่นเอง ตอบค่ะ ปริมาตร ทรงกระบอก คือ 176 ลบ หน่วย เรียบร้อยค่ะ ข้อต่อมานะคะ มาดูทรงกระบอกข้อนี้กันบ้างนะคะ นักเรียนก็จะมีเลข 10 กับเลข 20 นะคะ เลข 10 เนี่ยจะเป็นเส้นที่อยู่บนฐานเช่นเดิม แต่ว่าเราจะสังเกตว่ามันคือเส้นยาวๆนะคะ ลากจากขอบ 1 ไปหาอีกขอบ1นะคะ แล้วก็ผ่านจุดศูนย์กลาง เส้นนี้จะถูกเรียกว่าเส้นผ่านศูนย์กลาง ซึ่งยังไม่สามารถนำมาใช้ในสูตรได้นะคะ เพราะว่าในสูตรของเราเนี่ยต้องการรัศมีนะคะ ซึ่งเราได้เรียนรู้ไปแล้วค่ะว่าเส้นผ่านศูนย์กลางเนี่ยเขาเป็น 2 เท่าของรัศมี ดังนั้นจากเส้นผ่านศูนย์กลางที่เป็น 10 ค่ะ จะทำให้ได้รัศมีเท่ากับ 5 นั่นเองนะคะ แล้วเลข 20 ตรงนี้ค่ะ วัดจากฐานที่ 1 ลงมาตั้งฉากกับฐานที่ 2 แบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นความสูง h นั่นเองนะคะ เราก็เริ่มเลยค่ะ วิธีทำค่ะ ปริมาตรเท่ากับพื้นที่ฐานคูณสูงนะคะ โดยที่พื้นที่ฐานเท่ากับ พาย r กำลังสองค่ะ แล้วสูงก็คือ h นั่นเองนะคะ ข้อนี้ค่ะเราควรจะเลือกใช้ค่าพายเป็นอะไรดี ระหว่าง 22 ส่วน 7 กับ 3.14 อ่ะ เรามาสังเกตก่อนนะคะ ค่า r เนี่ยก็คือ 5 ค่า h เนี่ยก็คือ 20 นะคะ ทั้ง 5 แล้วก็ 20 เนี่ยแม่ 7 หารไม่ได้นะคะ ยังไงก็ต้องเกิดเป็นทศนิยม ดังนั้นควรเลือกใช้เป็น 3.14 ค่ะ คุณครูก็จะใช้ค่าพายเป็น 3.14 นะคะ แล้วก็เจ้า r กำลังสองก็คือ r คูณกัน 2 ตัว ก็จะกลายเป็น 5 คูณ 5 นะคะ แล้วก็คูณด้วย h ก็คือความสูง 20 แบบนี้นะคะ คิดเลขเลยค่ะ ครูจะเก็บ 3.14 ไว้ก่อนนะคะ แล้วครูก็จะคิดตรงนี้ก่อนนะคะ 5 คูณ 5 นะคะ เป็น 25 25 คูณ 20 นะคะ 25 2 50 เติม 0 อีก 1 ตัวนะคะ ได้เป็น 500 นั่นเองนะคะอ่ะต่อมาค่ะ จะกลายเป็น 3.14 คูณกับ 500 ค่ะ เราก็คูณทศนิยมตามปกติเลย กลายเป็น 1570 เติม 0 2 ตัวนะคะ แล้วก็ในข้อนี้เป็นการคูณทศนิยมนะคะ เราจะพบว่ามันมีทศนิยม 2 ตำแหน่ง นักเรียนก็ต้องจัดการให้มันเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งค่ะ นับจากหลังมาเลยค่ะ 1 2 ใส่จุดค่ะ ดังนั้นข้อนี้จะได้เท่ากับ 1,570 ลูกบาศก์นะคะ ข้อนี้ไม่มีหน่วยก็จะเป็นลูกบาศก์หน่วยแบบนี้ค่ะ ตอบ ปริมาตร ทรง กระบอก คือ 1,570 ลูกบาศก์หน่วยค่ะ ไม่ได้ยากเลยใช่ไหมคะ ไปดูกันอีกข้อหนึ่งนะคะ เรามาดูในข้อนี้กันบ้างนะคะ ข้อนี้เราจะพบว่ามันไม่ใช่กระบอกเต็มค่ะนักเรียน แต่มันเป็นลักษณะของอะไร ครึ่งกระบอกใช่ไหมคะ หมายความว่ายังไง ถ้าคุณครูลองวาดรูปปุ๊บ เพิ่มเข้าไป แบบนี้มันจะเต็มกระบอกใช่ไหมคะ ดังนั้นข้อนี้เนี่ยเราจะมีวิธีการอย่างไรบ้างนะคะ ไปดูตัวเลขกันก่อนนะ 20 ตรงนี้นะคะ รู้อยู่แล้วเนาะว่ามันคือ h นะคะ ส่วน 14 นั้นก็คือเส้นผ่านศูนย์กลางนั่นเองนะคะ ดังนั้น r ในข้อนี้ก็จะเท่ากับ 7 ค่ะ แล้วเราจะทำยังไงเราถึงจะได้ปริมาตรครึ่งกระบอกนะคะนักเรียน นั่นก็คือการหากระบอกเต็มไปก่อน แล้วนักเรียนก็ค่อยเอามาหาร 2 นะคะ หรือนักเรียนจะเริ่มต้นด้วยการที่เอาเศษ1ส่วน2คูณตั้งแต่ต้นเลยก็ได้ค่ะ มาเลยค่ะวิธีทำปริมาตรค่ะพื้นที่ฐานคูณสูงนะคะ ปริมาตรทรงกระบอกก็จะเท่ากับพาย r กำลัง 2h นะคะ ข้อนี้เราเห็นเลข 7 แน่นอนค่ะว่าครูจะเลือกใช้ค่าพายที่ 22 ส่วน 7 นั่นเองค่ะ คุณครูก็จะเริ่มเลยนะ เท่ากับค่าพายก็คือ 22 ส่วน 7 ค่ะ ส่วนค่า r นะคะกำลัง 2 เราได้ r แล้วก็คือ 7 ก็จะคูณ 7 คูณ 7 ค่ะ ค่า h นะคะ ความสูงของเราก็คือ 20 ค่ะ แล้วก็จะพบว่าตัดทอนได้ 717 717 ค่ะ จะเหลือเป็น 22 คูณ 1 คูณ 7 และก็คูณ 20 ค่ะ คิดเลขเลยนะคะ ได้เป็น 3080 นะคะ 3,080 นั่นเองนะคะ ลบหน่วยเช่นเดิมค่ะ นักเรียนคะ แต่ว่าตรงที่เราคิดได้ตรงนี้นะมันคือปริมาตรเต็มกระบอก แต่ของเราต้องการปริมาตรแค่ครึ่งกระบอกนะคะ ดังนั้นก็จะเพิ่มอีกหนึ่งบรรทัดค่ะ จะได้ v จุดก็คือปริมาตรนะคะ ทรงกระบอกเท่ากับค่ะ เศษ1ส่วน2คูณ 3,080 แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ตัดทอนเศษส่วนเลยค่ะ 2 1 2 2 1 2 เหลือเศษ1นะคะ เป็น 10 2 50 2 4 8 2 0 0 ดังนั้นข้อนี้ค่ะตอบ 1,540 ลูกบาศก์หน่วยนั่นเอง ไม่ได้ยากเลยใช่ไหมคะสำหรับปริมาตรทรงกระบอกนะคะ วันนี้นะคะคุณครูก็ขอจบคลิปคุณครูไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ